ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะในช่องแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone, welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน วันนี้นะคะเราพาทุกท่านทุกคนมาอยู่ที่ไหนกันเนาะนะคะ วันนี้เรามารีวิวห้องพักนะคะ แถวดอนเมืองค่ะวันนี้นะคะ เรามาทำธุระนะคะ แถวแจ้งวัฒนะเนาะแถวศูนย์ราชการ ก็ มาเช่าโรงแรมนะคะอยู่ แถวดอนเมืองตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะรีวิวห้องพักเล็กๆนะคะ พออยู่ได้นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนะคะ โรงแรมนี้นะคะก็อยู่ที่ดอนเมืองชื่อ Seven Day Premium นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยจ้า
อ๋อไม่ใช่อยู่ตรงนี้ใช่
แล้วลงมาเล่นน้ำได้
เป็นตาญาติกัน ไม่ได้กินยากหรอก มาแบ่งขนมกันก่อนนะ
เขาก็อยากกินอาหาร
แบ่งขนม
อันนี้
เข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้นะเป็นประตูเนาะก็เหมือนเดิมนะคะ ตาม step นะคะ เข้ามาก็จะเป็นตู้เป็นชั้นนะคะ มี air dryer มีเซฟให้นะคะไฟฉายอะไรก็ว่ากันไป เสื้อคลุมนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำค่ะโอ้โห โรงแรมนี้เขาทำเป็นโทนสีส้มนะคะ ประตูห้องน้ำสีแบบแสบสันแสบทรวงนะคะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ห้องน้ำแบบนี้ก็เป็นฝักบุงฝักบัวนะคะ ก็เป็น โรงแรมที่ไม่แบบว่าหรูหรา luxury อะไรมากเนาะ ก็พออยู่ได้นะคะ ตู้เย็น มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แล้วก็นะตาม step กาแฟอะไรต่างๆ มีน้ำดื่ม มีกาต้มน้ำร้อน ทีวีนะคะ หันมาด้านนี้เตียงนอนค่ะ สีส้ม โอ้โห ส้มแสบทรวงนะคะ สีส้มแสบทรวงด้านนี้นะคะ เป็นระเบียงออกไป เราก็จะไปดูกัน เป็นหน้าต่าง เป็นระเบียงค่ะ เป็นระเบียงออกไป เป็นประตูนะคะ แล้วเราไปดูกันซิว่าที่ระเบียงเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่นะคะ เป็นวิวของชั้น 4 จากชั้น 4 นะคะ ก็ออกมาลักษณะแบบนี้มีสระน้ำค่ะ ด้านล่าง ด้านล่างมีสระน้ำ แล้วก็นั่นก็เป็นโรงแรมเดียวกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง น้ำโรงแรม ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะ ยังไม่มีใครเล่นน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ no smoking นะคะ ห้อง no smoking ห้ามสัตว์เลี้ยง ห้ามปิ้งย่าง แล้วที่พลาดไม่ได้ มี handsome man อยู่ในห้องด้วยกำลังยุ่ง What you busy?
Put power to phone. 40%.
อ่าฮะ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นส่วนด้านในนะคะของห้อง โอเค เนาะ โอเคค่ะนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาทักทายนะคะ เอามาฝาก เอามาทักทายกันนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็จะต้องขอตัวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย <laughs>